สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนกลับมาพบเจอกันอีกครั้งนะคะใน EP หก นะคะ ศิลปศึกษาระดับม.ปลายนะคะสำหรับครูนะคะนักศึกษาก็คงทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าครูชื่อ นางวรรณานินนุ้ยนะคะเป็นครูกศน.ตำบลกำแพงนะคะ ซึ่งในเทอมนี้นะคะรับผิดชอบวิชาศิลปศึกษานะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนรู้กันในเรื่องอะไรนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของประวัติภูมิปัญญาทางดนตรีสากลนะคะครูก็ขอให้นักศึกษาทุกคนรับชมคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
ประวัติภูมิปัญญาทางดนตรีสากล พร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ การกำเนิดของเครื่องดนตรีเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยโบราณ โดยมนุษย์รู้จักการสร้างเครื่องดนตรีง่ายๆจากธรรมชาติรอบข้าง คือเริ่มจากการปรบมือ ผิวปาก เคาะหิน หรือนำกิ่งไม้มาตีกัน ซึ่งต่อมาได้มีการสร้างเครื่องดนตรีที่มีรูปทรงลักษณะต่างๆ ที่แตกต่างกันไปในแต่ละชนชาติ โดยมีการแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรม และลักษณะเครื่องดนตรีของชนชาติต่างๆ โดยเฉพาะเครื่องดนตรีสากลที่เป็นเครื่องดนตรีของชาวตะวันตกที่นำมาเล่นกันแพร่หลาย สำหรับการกำเนิดของเครื่องดนตรีตะวันตกนั้น มาจากเครื่องดนตรีของชนชาติกรีกโบราณที่สร้างเครื่องดนตรีขึ้นมาสามชนิดคือ ไลลา คีทาลา และออโลส จนต่อมามีการพัฒนาสร้างเครื่องดนตรีประเภทต่างๆ ทั้งประเภทเครื่องสาย เครื่องเป่า เครื่องทองเหลือง เครื่องตี และเครื่องดีด หรือเครื่องเคาะ เช่น ไวโอลีน ฟลุต ทรัมเป็ต กลองชุด กีตาร์ โดยพบเครื่องดนตรีสากลได้ในวงดนตรีสากลประเภทต่างๆ ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันค่ะ การสืบสาวราวเรื่องเกี่ยวกับความเป็นมาของดนตรีตั้งแต่สมัยโบราณ นับว่าเป็นเรื่องยากที่จะให้เรื่องราวสมัยของการรู้จักใช้อักษรหรือสัญลักษณ์อื่นๆ เพิ่งจะมีปรากฏและเริ่มนิยมใช้กันในสมัยเริ่มต้นของยุค Middle Age คือระหว่างศตวรรษที่ห้าถึงศตวรรษที่หก และการบันทึกมีเพียงเครื่องหมายแสดงเพียงระดับของเสียงและจังหวะ ดนตรีเกิดขึ้นมาในโลกพร้อมๆกับมนุษย์เรานั่นเอง ในยุคแรกๆ มนุษย์อาศัยอยู่ในป่าดง ในถ้ำ ในโพรงไม้ แต่ก็รู้จักการร้องรำทำเพลงตามธรรมชาติ เช่นรู้จักปรบมือ เคาะหิน เคาะไม้ เป่าปาก เป่าเขา และเปล่งเสียงร้องตามเรื่อง การร้องรำทำเพลงไปเพื่ออ้อนวอนพระเจ้า เพื่อช่วยให้ตนพ้นภัย บันดาลความสุขความอุดมสมบูรณ์ต่างๆให้แก่ตน หรือเป็นการบูชาแสดงความขอบคุณพระเจ้า ที่บันดาลให้ตนมีความสุขความสบาย โลกได้ผ่านหลายยุคหลายสมัย ดนตรีได้วิวัฒนาการไปตามความเจริญ และความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ เครื่องดนตรีที่เคยใช้ในสมัยเริ่มแรก ก็มีวิวัฒนาการเป็นหลายๆ กลายเป็นเครื่องดนตรีที่เราเห็นอยู่กันทุกวันนะคะ เพลงที่ร้องเพื่ออ้อนวอนพระเจ้าก็จะกลายเป็นเพลงสวดทางศาสนา และเพลงร้องโดยทั่วๆไปค่ะ การศึกษาวิชาประวัติดนตรีตะวันตกหลายคนคงคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวเหลือเกิน และมักมีคำถามเสมอว่าจะศึกษาไปทำไม คำตอบก็คือ ดนตรีตะวันตกเป็นรากเหง้าของดนตรีที่เราได้ยินได้ฟังกันทุกวันนี้นะคะ ความเป็นมาของดนตรีหรือประวัติศาสตร์ดนตรี หมายถึง การมองย้อนหลังไปในอดีต เพื่อพยายามทำความเข้าใจกับแง่มุมต่างๆของอดีตในแต่ละสมัย นับเวลาย้อนกลับไปเป็นเวลาหลายพันปี จากสภาพสังคม แวดล้อม ทัศนคติ และรสนิยมของผู้สร้างสรรค์ และผู้ฟังดนตรีในแต่ละสมัยนั้น แตกต่างกันอย่างไร จากการลองผิดลองถูกแล้ว ลองอีกการจินตนาการตามความคิดของผู้ประพันธ์เพลง จนกระทั่งกลั่นกรองออกมาเป็นเพลงให้ผู้คนได้ฟังกันจนถึงปัจจุบันนี้ ภูมิปัญญาทางดนตรี ดนตรีเป็นผลงานสร้างสรรค์ของมนุษย์ ที่สื่อถึงอารมณ์ความรู้สึกนึกคิด ที่มีต่อสิ่งแวดล้อม ธรรมชาติ วิถีชีวิต จึงสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอยู่ลักษณะนิสัย ประเพณี วัฒนธรรม ตลอดจนภูมิปัญญาของผู้คนท้องถิ่นต่างๆ ในยุคสมัยต่างกัน ดังนั้น ดนตรีจึงเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์อย่างหนึ่ง ที่สามารถนำไปอ้างอิงได้ และนับได้ว่าเป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรม ที่มีคุณค่าควรได้รับการบำรุงรักษา เพื่อคงความเป็นเอกลักษณ์ของชาติต่อไป การที่ดนตรีสามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ ตลอดจนนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน จึงมีประโยชน์และช่วยพัฒนาอารมณ์ความรู้สึกหลายประการ ประโยชน์ของดนตรี หนึ่ง ช่วยทำให้เกิดความสนุกสนาน เพลิดเพลิน ปลดปล่อย อารมณ์ไม่ให้เครียด ผ่อนคลายอารมณ์ได้ สอง ช่วยทำให้จิตใจสงบ และมีสมาธิในการทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม ช่วยพัฒนาด้านการเรียนรู้ โดยนำไปบูรณาการกับวิชาอื่นให้เกิดประโยชน์ สี่ ช่วยเป็นสื่อกลางในการเชื่อมความสัมพันธ์อันดี และใช้เป็นกิจกรรมทำร่วมกันของครอบครัวหรือเพื่อนฝูง เช่น การร้องเพลงและเต้นรำด้วยกัน การอนุรักษ์ผลงานทางดนตรี ผลงานทางดนตรีที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาโดยศิลปินในยุคสมัยต่างๆ ซึ่งแสดงถึงภูมิปัญญาของบรรพบุรุษและศิลปินทั้งหลาย และบ่งบอกถึงความเป็นอารยะแสดงถึงเอกลักษณ์ประจำชาติ จึงมีคุณค่าควรแก่การอนุรักษ์ และสืบทอด และพัฒนาให้คงอยู่ต่อไป เพื่อสร้างความภาคภูมิใจและเป็นมรดกทางวัฒนธรรมต่อไป การอนุรักษ์และสืบทอด ผลงานทางดนตรีมีหลายวิธี นักเรียนสามารถทำได้โดยวิธีง่ายๆดังนี้นะคะ หนึ่ง ศึกษาค้นคว้าความเป็นมาของวงดนตรีประเภทต่างๆที่น่าสนใจ สอง รวบรวมหรือจดบันทึกเกี่ยวกับผลงานทางดนตรีของศิลปินที่น่าสนใจ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการศึกษาหาความรู้ต่อไป สาม ถ้ามีโอกาสให้ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับงานดนตรี เพื่อดูข้อมูลหรือเรื่องราวเกี่ยวกับงานดนตรี และวิวัฒนาการทางดนตรีค่ะ สี่ เข้าร่วมกิจกรรมทางดนตรี เช่น การแสดงดนตรี การจัดงานรำลึกถึงศิลปิน เป็นต้น ห้า ถ้ามีโอกาสได้เรียนดนตรี โดยเฉพาะดนตรีพื้นบ้าน ควรให้ความสนใจและตั้งใจเรียน เพื่อสืบทอดงานดนตรีต่อไป หก ให้ความสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับดนตรีในท้องถิ่นของตนนะคะ แล้วก็ของท้องถิ่นอื่นๆด้วยค่ะ ดนตรีสากลมีการพัฒนามายาวนาน เป็นการพัฒนามาจากฝั่งทวีปยุโรป และทวีปอเมริกาเหนือ สามารถแบ่งออกได้เป็นยุคต่างๆ ดังนี้นะคะ หนึ่ง ดนตรีคลาสสิกยุโรปกลาง หรือดนตรียุคกลาง เป็นดนตรีที่ถือว่าเป็นจุดกำเนิดของดนตรีคลาสสิก เริ่มต้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันสิบเก้า ซึ่งเป็นปีแห่งการล่มสลายของจักรวรรดิโรมัน ดนตรีในยุคนี้มีจุดประสงค์เพื่อประกอบพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนา มีต้นกำเนิดมาจากดนตรีของยุคกรีกโบราณ ดนตรีคลาสสิกยุโรปกลาง จากภาพที่นักศึกษาได้เห็นนะคะ จะเป็นดนตรีคลาสสิกยุโรปกลางค่ะ สอง ดนตรียุคเรเนซองส์เริ่มการนับเมื่อประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เมื่อเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงศิลปะและฟื้นฟูศิลปะโบราณยุคโรมันและกรีก แต่ดนตรียังคงเน้นหนักไปทางศาสนา เพียงแต่เริ่มมีการใช้เครื่องดนตรีที่หลากหลายขึ้น และมีศิลปินระดับอัจฉริยะเกิดขึ้นมาอย่างมากมาย ภาพที่ปรากฏนะคะจะเป็นดนตรียุคเรเนซองส์ค่ะ สาม ยุคบาโรก ยุคนี้เริ่มขึ้นเมื่อมีการกำเนิดอุปรากรในประเทศฝรั่งเศส เมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม และสิ้นสุดลงเมื่อโยฮันเซบาสเตียนบาคเสียชีวิตลงในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบสาม แต่บางครั้งก็นับว่าสิ้นสุดลงในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม เริ่มมีการเล่นดนตรีเพื่อการฟังมากขึ้นในหมู่ชนชั้นสูง นิยมการเล่นเครื่องดนตรีประเภทออร์แกนมากขึ้น แต่ก็ยังคงเน้นหนักไปทางศาสนา นักดนตรีที่มีชื่อเสียงในยุคนี้ เช่น บาค วิวันดี เป็นต้น ภาพที่ปรากฏนะคะจะเป็นยุคของบาโรก สี่ ยุคคลาสสิก เป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดนะคะ มีกฎเกณฑ์ แบบแผน รูปแบบ และหลักในการเล่นดนตรีอย่างชัดเจน ศูนย์กลางของดนตรียุคนี้คือประเทศออสเตรีย โดยเฉพาะที่กรุงเวียนนาและเมืองมานไฮม์ นักดนตรีที่มีชื่อเสียงในยุคนี้ เช่น โมซาร์ท เป็นต้นนะคะ ภาพที่ปรากฏนะคะจะเป็นยุคของยุคคลาสสิกค่ะ ห้า ยุคโรแมนติก เป็นยุคที่เริ่มมีการแทรกของอารมณ์ในเพลง มีการเปลี่ยนอารมณ์ ความดัง ความเบา และจังหวะ ซึ่งต่างจากยุคก่อนๆ ซึ่งยังไม่มีการใส่อารมณ์ในทำนอง นักดนตรีที่มีชื่อเสียงในยุคนี้นะคะ เช่น เบโธเฟน ชูเบิร์ต โชแปง ไชคอฟสกี้ เป็นต้นค่ะ ภาพนี้นะคะจะเป็นยุคของโรแมนติกค่ะ หก สมัยอิมเพรสชันนิซึม เป็นสมัยแห่งการใช้ความคิดสร้างสรรค์ ดัดแปลงดั้งเดิมจากสมัยโรแมนติก ให้แปลกออกไปตามจินตนาการของผู้แต่ง เปรียบเทียบได้กับการใช้สีสันในการเขียนรูปให้ฉูดฉาด ในด้านดนตรี ผู้ประพันธ์มักสรรหาเครื่องดนตรีแปลกๆ จากต่างประเทศ เช่น จากอินเดียมาผสมให้มีรูปรสชาติดีขึ้น และการประสานเสียงบางครั้งแป่งๆไม่ลื่นหูเหมือนสมัยก่อน ทำนองเพลงอาจนำมาจากทางเอเชีย หรือประเทศใกล้เคียง แล้วนำมาดัดแปลงให้เหมาะสมกับดุริยางค์ นักดนตรีที่มีชื่อเสียงในสมัยนี้นั้น มีคลาวอบุบชี อีกอร์ สตาวินสกี้ อาร์โนล โชนเบิร์ก ภาพนี้นะคะจะเป็นสมัย Impressionism ค่ะ เจ็ด ยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ นักดนตรีเริ่มแสวงหาแนวดนตรีที่ไม่ขึ้นกับแนวดนตรีในยุคก่อน จังหวะในแต่ละห้องเริ่มแปลกไปกว่าเดิม ไม่มีโน้ตสำคัญเกิดขึ้นนะคะ ระยะห่างระหว่างของเสียงกับเสียงเริ่มลดน้อยลง ไร้ท่วงทำนองเพลง นักดนตรีบางกลุ่มหันไปยึดดนตรีแนวเดิม ซึ่งเรียกว่าแบบนีโอคลาสสิก นักดนตรีที่มีชื่อเสียงในยุคนี้นะคะ เช่น อีกอร์ สตาวินสกี้ เป็นต้นค่ะ ภาพนี้นะคะจะเป็นยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ ค่ะ
แปด
ดนตรียุคปัจจุบัน คือยุคของดนตรีป๊อป ยุค ห้าสิบ เพลงร็อกแอนด์โรลได้รับความนิยม มีศิลปินที่ได้รับความนิยมนะคะ อย่างเช่น เอลวิส เพรสลีย์ ยุค หกสิบ เป็นยุคของทีนไอดอล อย่างวง The Beatles The Beach Boys Cliff Richard Rolling Stone Sandy Shaw เป็นต้นนะคะ ภาพนี้นะคะจะเป็นยุคของ ห้าสิบ เพลง Rock and Roll ภาพนี้คือ เอลวิส เพรสลีย์ค่ะ ยุค หกสิบ เพลง Rock and Roll นะคะ ที่นิยมในสมัยนั้นก็คือวง The Beatles ค่ะ ยุค เจ็ดสิบ เป็นยุคของดนตรีดิสโก้ มีศิลปินอย่าง แอบบ้า บี จี และยังมีดนตรีประเภทคันทรีที่ได้รับความนิยม อย่างเช่น The Eagles หรือดนตรีป๊อปที่ได้รับอิทธิพลจากร็อก อย่างวง The Carpenter Rod Stewart Carly Simon เป็นต้นนะคะ ยุค แปดสิบ มีศิลปินป๊อปที่ได้รับความนิยมอย่างเช่น ไมเคิล แจ็คสัน มาดอนน่า ลักษณะดนตรีจะมีการใส่ดนตรีสังเคราะห์เข้าไป เพลงในยุคนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงเต้นรำ และยังมีอิทธิพลถึงทางด้านแฟชั่นด้วยค่ะ ภาพทางด้านซ้ายมือนะคะจะเป็นวง บี จี ค่ะ และส่วนฝั่งขวามือค่ะ เป็นวงของแอบบ้าค่ะ ภาพนี้นะคะจะเป็นยุค แปดสิบ เพลงป๊อป ฝั่งซ้ายมือจะเป็นไมเคิล แจ็คสัน และด้านฝั่งขวามือ มาดอนน่าค่ะ ยุค เก้าสิบ เริ่มได้อิทธิพลจากเพลงแนว อาร์ แอนด์ บี เช่น มารายแครี Destiny Child Boyz ทู Men En Vogue ที แอล ซี ในยุคนี้ยังมีวงบอยแบนด์ที่ได้รับความนิยม อย่างเช่น New Kids on the Block Take That Backstreet Boys ค่ะ ยุค สองพัน มีศิลปินที่ประสบความสำเร็จอย่างเช่น Britney Spears Christina Aguilera Beyoncé Black Eyed Peas Justin Timberlake ส่วนเพลงป๊อปอื่นนะคะ เช่นแนวป๊อปพังก์อย่างวง Simple Plan รวมถึงการเกิดรายการสุดฮิต American Idol ที่สร้างศิลปินอย่างเช่น แคลลี่ คลาร์กสัน แนวเพลงป๊อปและ อาร์ แอนด์ บี เริ่มรวมกัน มีลักษณะเพลงป๊อปที่เพิ่มความเป็น อาร์ แอนด์ บี มากขึ้น อย่างแนลลี่ เฟอร์ตาโด ริฮันน่า จัสติน ทิมเบอร์เลค เป็นต้นค่ะ ภาพที่ปรากฏนะคะ เป็นยุค เก้าสิบ เพลง อาร์ แอนด์ บี คือมาลายแคลรี่ค่ะ ส่วนภาพนี้จะเป็นยุค สองพัน นะคะ ฝั่งซ้ายมือคือบริตนีย์ สเปียร์ และฝั่งขวามือคืออากิเลล่าค่ะ ขนบธรรมเนียมประเพณีของแต่ละชาติ ศาสนา โดยเฉพาะทางดนตรีตะวันตก นับว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับศาสนามาก บทเพลงที่เกี่ยวกับศาสนา หรือเรียกว่าเพลงวัดนั้น ได้แต่งขึ้นอย่างถูกหลักเกณฑ์ ตามหลักวิชาการดนตรี ผู้แต่งเพลงวัดต้องมีความรู้ความสามารถสูง เพราะต้องแต่งขึ้นให้สามารถโน้มน้าวจิตใจผู้ฟัง ให้นิยมเลื่อมใสในศาสนามากขึ้น ดังนั้นบทเพลงสวดในศาสนาคริสต์ จึงมีเสียงดนตรีประโคมประกอบการสวดมนต์ค่ะ เมื่อมีบทเพลงเกี่ยวกับศาสนามากขึ้น เพื่อเป็นการป้องกันการลืม จึงได้มีผู้ประดิษฐ์สัญลักษณ์ต่างๆแทนทำนอง เมื่อประมาณคริสตศักราช หนึ่งพัน สัญลักษณ์ดังกล่าวคือตัวโน้ตนั่นเอง โน้ตเพลงที่ใช้ในหลักวิชาดนตรีเบื้องต้น
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนะคะ ในโอกาสนี้นะคะครูก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆจากโทรทัศน์เพื่อการศึกษา อี ที วี นะคะ เมื่อจบคลิปวิดีโอแล้วนะคะ ครูก็ขอให้นักศึกษาทุกคนนำแบบวัดความรู้หมายเลขหกขึ้นมาเลยนะคะ ซึ่งในแบบวัดความรู้นี้มีแบบทดสอบทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันนะคะ ครูก็ขอให้นักศึกษาทุกคนนะคะทำให้ครบทุกข้อนะคะ เมื่อทำของครูเสร็จแล้วก็อย่าลืมทำของคุณครูท่านอื่นๆด้วยนะคะ ซึ่งในแต่ละสัปดาห์ก็จะมีเนื้อหาสาระในแต่ละวิชามากมายนะคะ ครูก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ใน EP เจ็ด ศิลปศึกษาม.ปลาย สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ